อย่างเนี้ย
เยอะเลย เอาใส่ว่า คนละกล่อง ส้มตำ ต้มเล้ง ไข่เจียว ลาบหมู
มาปี
จากทีมงาน
เป็นหยัง ยกเป็นไร
หืม
อะไรนะ
ยกเป็นหยังยกใส่เสื้อสีส้มติ
อืม
ชื่นชอบ ชื่นชอบอีกแล้ว เอาไปที่ทำไม
ชื่น ชอบ
หยกก็ไม่ได้ทางหนูไง
อากาศ
อากาศดีมากแล้วสวยมาก
ขอบคุณครับ
ไอ้นี่มา โอนเงินมาสิส่งรูปให้เบิ่ง
<laughs>
รู้สึก
ก็ต้องวางแผนไว้ว่าให้หยุดแล้วก็เคลียร์งานนะถึงจะไม่ได้รับงาน แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เต็มแล้วแหละ
เจ้าของกะรับ
กินข้าวได้บ่กินหมูกินเบิดเลย
งานเดียว เว้นให้พี่สักอย่างน้อย ห้าหกวันก็ยังดี
มันมีช่วงว่างอยู่นะคะ กรกฎาเพราะว่าช่วงนั้นก็จะเป็นคิวของตะวันแดง
เออนั่นแหละ
ช่วงช่วงประมาณกลางเดือนนู่นแหละ เพราะว่าช่วงต้นเดือนมันก็ยังมีงานอยู่
คือเวทีมันต้องสอบเลยเนี่ย ในในในปกติเนาะที่เราปิดวงมิถุนาเนี่ย
อืม
ขนาดเขาเริ่มเห็นงานมิถุนาเนี่ยจะเปิดวงแต่ละปีอะ กระชุกแล้วหุ แค่สิบท่านอย่างไร
อืม
หมายว่าปีนี้พี่ พี่อะชุดพี่พี่ส่งให้ทางอื่นตัด
นะ
เพราะว่าถ้าถามมาล่อ ล้อทีมงานของเขาตัดเองอะ ก็มีเวลาแค่กระ
อืม
พี่ก็เลยแบบตัดสินใจจ้างเขาใช้เงินไปเยอะแล้วดิ
อันนี้มาขอหนังน้ำ
แต่เงินตัดชุดเฉพาะแบบซื้อผ้าแล้วก็ตัดชุด ซื้อขาครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าทำได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือยังแต่ใช้จ่ายไปล้านละ
อืม
บอกแฟนขับมาจ้างเลยเด้อจ้างใจเกินร้อยเนี่ย
คนที่จ้างอยู่
อืม
พี่ยังคิดอยู่เลยนะว่าชุดเอาไว้ไลฟ์สดก็จะเอาไว้ไลฟ์สดชุด ชุด
สู้
อืมก็ไม่ได้กิน
คิด
ๆฮะ
โชว์พี่นะคิด
อืม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันมาดูคนคิดถึงกัน
รู้ว่าอยู่นี่
อืมเขาเห็นรถไงเขาจะมาเก็บรถตอนนี้เขาจะเลิก
คิดฮอดถึง
อืม
จริงถ้าเรา
คิดถึงหนูอะคิดถึงอยู่แล้ว
ถ้าเราเปิด แบบเนี้ย
พี่คิดถึงไหม
จักรยานเขาให้เช่าให้เราให้เราขี่ฟรีไม่ใช่
เอา พี่ก็พิมพ์ไปตลอด
<laughs> ไม่หนูอยากได้ยิน
มันไม่ใช่ไอ้นี่
คิดฮอดครับ
มันไม่ใช่บ้านเขา
<laughs> จ้างให้พี่บอยพี่แอนไปพักผ่อนด้วยกัน โอ้ย